ไงครับ ผมเบ็น เมื่อไม่นานมานี้มีนักเรียนใหม่ย้ายมาที่ห้องของเรา เขาทำผมหงุดหงิดมากๆ อาเธอร์เขาเป็นคนหยิ่ง แล้วก็ทำเหมือนทุกคนเป็นหนี้ชีวิตเขา ตอนเจอกันครั้งแรกเขาหัวเราะเยาะผม เฮ้ยนั่นมันชุดวินเทจหรือว่าเก็บมาจากถังขยะนะเพราะครอบครัวของผมจน ผมก็เลยได้แต่สวมเสื้อผ้าเก่าของพี่ชาย ผมไม่สบายใจเลย คำพูดของเขายังติดอยู่ในใจของผม ผมอยากต่อยเขามาก แต่แล้วผมก็คิดอะไรออก อาเธอร์เขาทำให้หลาย ๆ คนโมโหเหมือนกัน เพื่อนผมทุกคนก็เลยยินดีที่จะช่วย ตอนที่อาเธอร์กำลังอาบน้ำ พวกเราหยิบเสื้อผ้าทั้งหมดของเขาออกมาจากล็อกเกอร์ แล้วก็เอาเสื้อผ้าผู้หญิงไปใส่ไว้แทน แล้วพวกเราก็วิ่งออกมา แล้วรอเขาอยู่ที่โถงทางเดิน ผ่านไปไม่นาน เขาสวมกระโปรงเดินออกมา และพอเขาเห็นเรา เขาก็คำรามด้วยความโกรธทันที พวกเราหัวเราะแล้วก็วิ่งไปตามโถงทางเดิน เขาพยายามวิ่งตามเรา แต่ก็เอื้อมไม่ถึง ผมอัดฉากไล่ล่าไว้แล้วด้วยมือถือ แล้วก็เอาลงแชทกลุ่มของโรงเรียน ทุกคนขำอาเธอร์กันใหญ่ ผมพอใจกับตัวเองมากๆ จนตัวเองถูกเรียกเข้าห้องครูใหญ่ นายงานเข้าแน่ถ้าไปรังแกเขาอีกนะ แต่ว่าครูครับ อาเธอร์เป็นคนที่ล้อผมก่อนนะครับ แต่ว่าครูใหญ่เขาก็ไม่ยอมฟังผมเลย ผมเลยเดินออกจากโรงเรียนมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีนัก และยิ่งแย่หนักเมื่อผมได้เห็นบางอย่างเข้า นั่นอาเธอร์เขากำลังจีบโมนาแฟนของผม เขาให้ช่อดอกไม้เธอด้วย ว่าแต่เขาเอาเวลาไหนไปซื้อกันล่ะเนี่ย ผมพยายามห้ามใจตัวเอง แต่ว่าผมก็ทนไม่ได้ ผมอยากจะต่อยหน้าเจ้าหมอนั่นจริง ๆ แต่ว่าโมนา เธอดันเข้าข้างมัน แล้วก็ด่าผมว่าไอ้โง่ด้วย ผมช็อกไปเลย เธอจะเอาแบบนี้เหรอฮะ ของขวัญโง่ๆนี่สำคัญมากกว่าฉันเหรอ ฉันไม่ผิดสักหน่อยที่นายไม่เคยให้ของขวัญฉันเลยอะ เธอขยับแขนเร็วเกินไปจนทำมือถือตก ผมพยายามไม่พูดอะไรต่อ แล้วก็หันหลังแล้วก็เดินจากมา แน่นอนว่าผมไม่เคยให้ของขวัญเธอจริง แต่นั่นเป็นเพราะผมไม่มีเงินนี่นะ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองแพ้ยับเยิน ผมเดินไปตามทางเรื่อยๆ จู่ๆ ก็มีชายคนหนึ่งมาทักผม ไง โทษทีนะ ฉันบังเอิญได้ยินพวกนายทะเลาะกันน่ะอ่าฮะ แล้วต้องการอะไร ฉันอยากเสนองานพาร์ทไทม์ให้นาย เพราะว่าฉันก็เคยเป็นเหมือนนายนี่แหละ ฉันรู้ว่านายต้องเจอกับอะไร ฉันเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ แล้วก็รับสมัครคนล้างรถอยู่ อ๋อใช่ ฉันจอนนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ผมก็ตอบตกลง เพราะผมต้องการเงินจริง ๆ และจอนเขาก็ดูเป็นคนดี วันรุ่งขึ้น ผมไปเจอเพื่อนที่โรงเรียน แล้วก็เล่าเรื่องงานพาร์ทไทม์ให้ฟัง พวกเขายินดีกับผม แล้วผมก็รู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ในตอนนั้นเอง มอเตอร์ไซค์สีดำก็ขับมาทางโรงเรียนด้วยความเร็วสูง สาวสวยลงมาจากรถแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกออก ว้าว เธอมาหาเราแล้วก็ถามว่าห้องครูใหญ่ไปทางไหน พวกเราเอาแต่จ้องเธอตาค้าง แล้วก็ในที่สุดพวกผมก็ได้สติ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเองครับ หลังจากนั้นพวกเราก็มาคุยกันว่าเธอเป็นใครกัน อาจจะเป็นญาติหรือว่าเป็นพี่สาวของใครก็ได้ ในคาบเรียนพละในวันนั้น ปรากฏว่าครูคนเก่าโดนไล่ออก แล้วครูคนใหม่ก็มาแทน แต่แล้วจู่ๆสาวสวยคนนั้นก็เดินเข้ามาในยิม นั่นมันครูใหม่ของเราเหรอ ว้าวเธอเหมือนนางเอกหนังแอคชั่นเลย ทุกคนช็อกตาค้าง ผู้ชายบางคนเริ่มหัวเราะออกมาแล้วก็พยายามเตาะครู แต่ว่าพอเริ่มคาบเรียน เสียงคึกคักก็เริ่มเงียบลง ครูฮอลเธอเป็นปีศาจโดยแท้ เธอทำให้เราต้องวิ่งหลายรอบ ออกกำลังกายจนหมดแรง และถ้ามีคนบ่นเธอจะสั่งเพิ่มอีก พอเลิกเรียน พวกเราแทบยืนกันไม่ไหว โอ้ยนี่มันคนเหล็กชัดๆเอ้ยแต่ก็เท่บาดใจนะ ผมใช้เวลาตอนเย็นที่อู่ซ่อมรถ งานไม่ยากเท่าไหร่ และผมก็ทำได้ดี ไม่นานผมก็ได้เงินก้อนแรก ผมดีใจมาก แล้วผมก็ตัดสินใจได้ว่าจะเอาไปซื้ออะไร ผมไปที่ร้านดอกไม้เบอร์หนึ่งของเมือง แล้วก็ซื้อกุหลาบขาวช่อโตเต็มแขน ผมรอที่จะเซอร์ไพรส์โมนาแทบไม่ไหวแล้ว ผมอยากเห็นท่าทีของเธอ แล้วก็อยากให้เธอคิดว่าผมเจ๋ง ผมไปที่บ้านของเธอ โมนาเปิดประตูมาแล้วก็ตาค้าง ผมคิดว่าเธอจะมีความสุข แต่ทำไมไม่รู้ โมนาเธอกลับดูเกร็งๆ แล้วจู่ๆก็มีเสียงลอดออกมา โมนา ฉันเปิดได้แล้ว นั่นเสียงของอาเธอร์ ผมเลือดขึ้นหน้า ผมผลักโมนาออก แล้วก็เดินเข้าไปหาเขา เขานั่งอยู่บนโซฟา พร้อมกับ ไอโฟน เครื่องใหม่วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับกล่องของขวัญที่มีโบโง่ๆสีชมพูอยู่ข้างๆ ผมจำได้ทันทีว่าโมนาเธอทำมือถือพังตอนที่เราทะเลาะกัน อาเธอร์เลยซื้ออันใหม่ให้กับเธอ เขาชนะผมอีกแล้ว โถ่เอ้ยทำไมเขาถึงนำผมไปก้าวหนึ่งตลอดเลย ผมยัดช่อดอกไม้ให้กับโมนา แล้วก็เดินออกไป พร้อมกับปิดประตูเสียงดังตามหลัง ผมคิดว่าจะกลับไปที่อู่ซ่อมรถ แต่จะกลับไปทำไมล่ะ ผมต้องล้างรถเป็นพันๆคันเพื่อซื้อ ไอโฟน เครื่องเดียว แต่แล้วผมก็ตัดสินใจทำงานต่ออยู่ดี เพื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ อุปกรณ์ดีๆ และทำให้โมนาเสียใจที่ทำกับผมอย่างนี้ ส่วนอาเธอร์เขาก็ยังจีบโมนาอยู่เรื่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาจูบเธอต่อหน้าผมด้วย ผมทนไม่ไหวอีกแล้ว ผมเดินตรงไปลากตัวเจ้าหมอนั่นออกมา จากนั้นผมก็พูดมาว่าต่อยกันไหมจะได้จบๆ แต่แล้วครูฮอลก็ห้ามปรามพวกเราเอาไว้ เธอกำลังสอนรุ่นน้องอยู่ แล้วก็เห็นพวกเรากำลังทะเลาะกัน จากนั้นเธอก็สั่งให้พวกเราไปวิ่งรอบโรงยิมห้ารอบ จากนั้นก็วิดพื้นอีกห้าสิบที เพื่อจะทำให้พวกผมได้สติมากขึ้น ผมจำใจแล้วก็ไปทำตามที่ครูบอก แต่ว่าอาเธอร์ โอ้ยฉันไม่ทำหรอก นี่ไม่ใช่คาบเรียนฉันสักหน่อย ผมนึกว่าครูฮอลจะบังคับ แต่เปล่า เธอทำหน้าบูดแล้วก็ปล่อยเข้าไป ผมเดือดมากจนผมวิ่งได้ห้ารอบเสร็จเร็วมาก แทบทำสถิติได้เลย ทำไมเจ้าหมอนั่นเขาถึงรอดได้ทุกเรื่องเลยล่ะ วันหนึ่งห้องเราทั้งสองไปดูหนังกัน ระหว่างที่กำลังดูหนัง ผมเห็นครูฮอลเขานั่งอยู่ไกลมากเหมือนไม่ได้อยากให้ใครเห็น อาจจะแค่บังเอิญ หรือว่าเธอกำลังจับตาดูเราอยู่ พวกเราไม่ใช่เด็กๆสักหน่อย พอหนังจบ พวกเราก็ออกไปข้างนอกแล้วก็คุยกันว่าจะไปคาเฟ่ที่ไหนดี แต่แล้วจู่ๆ นี่มีใครเห็นอาเธอร์ไหม จู่ๆเขาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ผมรู้สึกอารมณ์ดีขึ้น ก็เขาอาจจะเจอคนที่สนุกกว่าแล้วก็ได้นี่ โมนาทำหน้ามุ่ยแล้วก็ไม่คุยกับผมต่อ ระหว่างที่ผมกำลังก้มลงผูกเชือกรองเท้า ผมเหลือบไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง เอ๊ะ นั่นมันรถครูฮอลนี่ และคนที่ซ้อนท้ายนั่นก็คืออาเธอร์ เรื่องนี้มันน่าสงสัยมากๆ พอวันรุ่งขึ้น อาเธอร์ไม่มาโรงเรียน และครูฮอลก็อารมณ์ไม่ดี ดูเธอจะเข้มงวดยิ่งกว่าเดิม ผมเหนื่อยมากจนต้องโทรไปหาจอห์นแล้วก็ขอลาหยุดวันหนึ่ง พอถึงบ้าน แม่ก็ทำเมนูโปรดให้กับผม สปาเกตตี้ ผมนั่งอยู่ในครัวรอมื้อค่ำและผมก็เห็นข่าวในทีวี พวกเขาพูดถึงชายที่โดนลักพาตัวในเมืองใกล้ๆ แม่ผมกลัวมาก จนเกือบทำซอสสปาเกตตี้ไหม้แน่ เบ็น อย่าไปเที่ยวดึกๆหรอได้ไหม เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้านเลยนะลูก เฮ้ยครับครับ แม่ก็ขี้กลัวแบบนี้ละ พอวันรุ่งขึ้น ผมเห็นอาเธอร์เขากำลังคุยกับครูฮอลแล้วก็เอาช็อกโกแลตกล่องใหญ่ให้กับเธอ นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ผมก็นึกเรื่องในวันนั้นขึ้นมาได้ นี่พวกเขาคบกันเหรอ ผมเริ่มตามดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด แล้วก็เห็นว่าครูฮอลกับอาเธอร์เขาทำตัวไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับเด็กคนอื่นๆ เธอดูเป็นมิตร แล้วก็ทำดีด้วยซ้ำไป โอ้ให้ตายสิ ผมก็เลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับโมนา แต่ว่าเธอกลับโกรธผม แล้วก็ชี้นิ้วหมุนไปที่ขมับ นายก็แค่อิจฉาอาเธอร์ ก็เลยกุเรื่องมาบอกฉันงั้นเหรอ โถ่เอ้ย ผมจะต้องพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ ก็เลยเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกกับครูใหญ่ แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังผมเลย ครูบอกแล้วไงว่าอย่าไปรบกวนเด็กใหม่นะ อะไรกันเนี่ย อาเธอร์มันวิเศษมาจากไหน ทำไมเขาได้อะไรดีๆไปหมด ทีแรกก็โมนา ตอนนี้ก็ครูฮอล ขนาดเพื่อนๆยังเทผมเลย ตอนที่เขาเอาตั๋วดูฟุตบอลไปให้ ผมทั้งโกรธแล้วก็เสียใจมาก พอเลิกเรียน ผมก็เผลอไปได้ยินอะไรเข้า มันทำให้ผมรู้สึกแย่กว่าเดิม ฉันอยากไปคอนเสิร์ตนี่จริงๆ นายจะหาตั๋วคอนเสิร์ตให้เราได้ใช่ไหม หาตั๋วน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ฉันน่ะมีปัญหาที่บ้านก็เลยไปไหนไม่ได้นะสิ น่านะ ลองหาทางดูก่อน สุดท้ายเธอก็พูดจนอาเธอร์ยอม และพวกเขาก็ได้ไปคอนเสิร์ตกัน ผมรู้ว่าโมนาเธอชอบวงนั้นขนาดไหน พอผมไปที่อู่ซ่อมรถ ผมก็จดจ่อกับงานไม่ได้เลย ในที่สุดผมก็ยอมแพ้ ผมนั่งลงข้างรถ บี เอ็ม ราคาแพง ตอนนั้นจอห์นเข้ามาหาผม แล้วก็ทักว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่า ผมลังเลนิดๆ ก่อนจะเล่าทุกอย่างให้จอห์นฟัง ฉันว่าฉันช่วยได้นะ บี เอ็ม คันเนี้ยของฉันเอง เราขับไปที่งานคอนเสิร์ตกัน โมนากับเพื่อนๆจะได้เห็นนายไง อืม ก็เข้าท่าดีนะ ให้พวกเขาได้เห็นว่าผมก็ได้นั่งรถเจ๋งๆเหมือนกัน พวกเราขับไปที่งานคอนเสิร์ตหลังจบการแสดง รอนิดนึง ไม่นานก็ได้เจอกับอาเธอร์ พวกเราขับไปแถวๆนั้น แล้วก็หยุดรถข้างๆพวกเขา ผมเลื่อนกระจกลง ให้ไปส่งไหม พวกเขาดูแปลกใจมาก อาเธอร์ไม่เอาด้วย แต่ว่าโมนาเธอก็เริ่มบ่นแล้วว่าเธอเหนื่อย แล้วก็ปวดขามากๆ ดูก็รู้ว่าเธอโกหก เธอก็แค่อยากนั่งรถหรูๆแค่นั้นเอง พวกเขาก็เลยตัดสินใจมากับพวกเรา ตลอดทางพวกเราไม่ได้คุยกันเลย พอถึงจุดหนึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่าพวกเราจะไปไหนกัน พวกเราออกห่างจากตัวเมือง แล้วก็รู้ตัวว่ามาอยู่แถวๆแถบชานเมืองแล้ว วินาทีนั้นอาเธอร์ก็คงคิดเหมือนกัน ผมมองดูกระจกหลัง เขาหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย ผมคุยกับจอห์นแต่จอห์นก็ไม่ตอบอะไรผมเลย ผมรู้สึกกลัวหน่อยๆ ไม่นานเราก็มาจอดที่ตึกร้าง แล้วก็มีคนตรงมาที่รถของเรา พวกเขาจับอาเธอร์แล้วพาเข้าไปในตึก แล้วจอห์นก็ยึดมือถือของพวกเราเอาไว้ ประตูรถโดนล็อก พวกเราไปไหนไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย โมนาสะอื้นอยู่เบาะหลัง แล้วจู่ๆผมก็นึกถึงข่าวที่แม่ดูขึ้นมาได้ ข่าวที่มีผู้ชายโดนลักพาตัวไป ผมนี่มันโง่จริงๆ ผมเชื่อใจจอห์นแล้วก็ทำงานที่อู่ของเขา โดยไม่ขอดูเอกสารยืนยันตัวเลยสักนิด สถานการณ์ดูหมดหนทาง แต่ว่าจู่ๆเราก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม แล้วครูฮอลก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาหาเรา ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ครูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ครูง้างหมัดและทำลายกระจกได้ในพริบตา แล้วก็ช่วยพวกเราออกมาจากรถ ครูถามว่าอาเธอร์ถูกพาไปที่ไหน จากนั้นก็ยื่นมือถือให้กับผม แล้วก็บอกให้ผมโทรแจ้งตำรวจ และผมก็ต้องแปลกใจที่ครูฮอลถือปืน แล้วเธอก็เข้าไปที่ตึกร้าง ผมโทรแจ้งตำรวจ แล้วโมนากับผมก็ได้แต่รอ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเราจะปลอดภัยหรือเปล่า ทันใดนั้นก็มีสองคนเดินออกมาจากตึกร้าง ตอนแรกผมก็กลัว แต่แล้วนั่นคือครูฮอลกับอาเธอร์นั่นเอง ทั้งคู่ดูซีดเหมือนศพเลย แต่ว่าจู่ๆจอห์นก็โผล่มาข้างหลังโมนา แล้วก็จับตัวเธอเป็นตัวประกัน แล้วก็สั่งให้ครูฮอลส่งอาเธอร์มา แต่โมนาเธอก็ค่อยๆหยิบสเปรย์พริกไทยออกมาจากกระเป๋า แล้วก็หันไปแล้วก็ฉีดใส่หน้าจอห์น จอห์นร้องเสียงดังแล้วก็ปล่อยเธอทันที จากนั้นครูฮอลก็เข้าไปหาจอห์นแล้วก็จับมือเขาไขว้หลัง แล้วก็กดเขาลงกับกระโปรงรถ โมนาบอกว่าพ่อกับแม่เธอได้ดูข่าว แล้วก็รู้สึกกลัว ก็เลยให้เธอพกสเปรย์พริกไทยเอาไว้ โห บางทีพวกท่านก็คิดถูกเหมือนกันนะเนี่ย ไม่นานนัก จอห์นก็ถูกคุมตัวไปทันที พร้อมกับผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาทั้งหมด แล้วก็มีชายคนหนึ่งสวมสูทเหมือนนักธุรกิจลงมา ปรากฏว่าเขาคือพ่อของอาเธอร์ พ่อของอาเธอร์เขาเป็นนายกอยู่ที่เมืองใกล้ๆ เมื่อไม่นานมานี้ คนร้ายพยายามลักพาตัวอาเธอร์ เขาคือคนที่อยู่ในข่าว คนร้ายแฝงตัวในโรงเรียนชั้นสูงของอาเธอร์ได้ นายกก็เลยตัดสินใจย้ายลูกชายไปอยู่โรงเรียนธรรมดา หวังว่าคนร้ายจะไม่ตามเข้ามาที่นี่ ครูใหญ่รู้เรื่องทุกอย่างดี และครูฮอลเธอก็เป็นบอดี้การ์ดของอาเธอร์นั่นเอง วันที่เราไปดูหนังกัน คนร้ายพยายามลักพาตัวเขาอีกรอบ ครูฮอลได้ช่วยเขาเอาไว้ เขาก็เลยมอบของขวัญแทนคำขอบคุณให้ รู้แบบนี้แล้วผมมึนไปหมด ไม่แปลกเลยที่ผมคิดว่าครูฮอลเหมือนนางเอกในหนังแอคชั่น ไหนๆก็จบเรื่องแล้วพ่อจะพาลูกกลับบ้านนะ แล้วโมนาก็รีบวิ่งมาหาเขา เราจะได้เจอกันอีกไหม เขามองไปที่เธอแล้วพูดว่า นี่ มีผู้หญิงอย่างเธอตามฉันอีกเป็นล้านเลยนะ ลาก่อน อาเธอร์เขานิสัยเสียอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไร แล้วก็ไม่ได้สงสารโมนาเลยด้วย ไม่นานผมก็ได้งานใหม่ที่ศูนย์บริการรถ ผมเริ่มทำอย่างอื่นนอกจากล้างรถ แถมได้ช่วยซ่อมอีกด้วย ผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วธุรกิจของพ่อกับแม่ก็ไปได้ด้วยดีพวกท่านซื้อมือถือใหม่ให้ผม พอเห็นผมเป็นคนใหม่ โมนาเธอก็เข้ามาหา เบ็น คือฉันขอโทษ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ผมถามตัวเองว่าตอนนั้นผมชอบเธอไปได้ยังไง โทษที แต่ฉันไม่อยากคบกับคนที่สนใจแค่ของขวัญแพงๆหรอกนะ เฮ้ย คุณคิดว่าผมจะโชคดีได้เจอผู้หญิงที่จริงใจกันบ้างหรือเปล่า มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับ